หลังจากที่ภาพยนตร์บาร์บี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งทำเงินได้มากถึง 337 ล้านดอลลาร์สหรัฐในสัปดาห์แรกหลังเปิดตัวทั่วโลกนั้น ตอนนี้ทำให้บริษัทแม่อย่างแมทเทลคาดหวังไว้กับบาร์บี้สูงมากๆเลยนะคะ บอกว่าหลังจากนี้ค่ะ จะเทหมดหน้าตักเลยเพื่อปล่อยผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกับบาร์บี้ออกมานะคะ หวังว่าจะผลักดันยอดขายในช่วงคริสต์มาสจนถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ค่ะ ซึ่งตลาดของเล่นในสหรัฐขณะนี้อยู่ในภาวะซบเซานะคะ ไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมานี้ยอดขายของเล่นของแมทเทลร่วงลงมากถึงร้อยละ 12 จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วเลยค่ะ แมทเทลเขาก็เลยคาดหวังค่ะ ว่าบาร์บี้นี่แหละคุณผู้ชมจะกลายมาเป็นอัศวินขี่ม้าขาวนะคะ พาแมทเทลให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ หลังจากนี้เขาก็เลยจะไปจับมือกับพันธมิตรกว่า 165 องค์กรนะคะ ที่เป็นทั้งบริษัท สินค้าบริการหรือว่าค้าปลีกก็ตาม เพื่อที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ และไม่ใช่เพียงแค่ตัวของผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เอง เขาก็ยังมองเลยนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต่อยอดความสำเร็จ คือจะไม่ได้หยุดแค่ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องค่ะ แต่อาจจะสร้างคอนเทนต์รูปแบบอื่น ๆ เพิ่มเติมด้วยนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นรายการในโทรทัศน์ หรือว่าในแพลตฟอร์มอื่น ๆ ตามมา โมเมนตัมกำลังมาทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมนี้เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นสินค้าใหม่ๆ บริการใหม่ๆ ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เพราะอย่างช่วงเดือนมิถุนายน 1 มิถุนายนที่ผ่านมานี้แมทเทลเขาก็มีการปล่อยตุ๊กตาบาร์บี้และก็เคนที่อยู่ใน Dream House ตามซีนของภาพยนตร์นี้เป๊ะๆเลยนะคะ ออกมาแล้วปรากฏว่าตอนนี้ขายหมดเกลี้ยงแล้วละค่ะ